ปู่ไปไหน มาแล้วนะคะ แบกไม้ไผ่ออกมาจากป่า ชายผู้ออกจากป่าลึก พร้อมไม้ไผ่ อันไม่รู้กี่ลำแล้ว เบอแบกมาเอ็นเอาไปไหนเลยล่ะปู่ บ้า 99 ปี กับไม้ไผ่เป็น 10 ลำไปตัดมาเองและแบก ไปไหนคะคุณตา
คุณตามาแบกให้คุณตา
โตไปห้อยเนาะ
ไปแล้ว
น้ำจับได้เลยลูก
ไปแล้ว โอ้ ไปแล้วจ้า เอาละ 100 ปี 100 ปีวันเตตาได้ 100 ปีวันเตตาได้ 99 นะคะ ยังปอกมะพร้าวได้อยู่นะจ๊ะ เอา ได้แรงนะวะเนาะ โอ้ย ชื่นใจจ้า 12 9 เท่าใด
108
108 แม่ว่า 72 88 เท่าใด
88 64.
64 ถูกต้อง 99 อะ
99 81.
81 อ๋อ เก่งนะ 10 10 เท่าใด 10 10
100
10 10 100
นั่นน่ะ เราปีกุนมันปีกุน
อ๋อ ปีกุน ปีกุนนั่ง 12 ปีเหรอ ในเลยนะน้องชายดิ
ก็มันแก่กว่าเราใช่ไหม จริงกันแล้วนะ
ว่าน้องแก่กว่าตัวเอง
ไม่รู้ เรา
เก่งจังเลย ยกมือสูงๆ เร็ว แรงกับเปลี่ยน
โอ้ แล้วมันยังอยู่ด้วยด้วยแล้ว เออ ยังอยู่ด้วยนู่นแล้ว <laughs> เราแสดงอยู่
Where do you come from? Where do you come from? คุณมาจากที่ไหน ความหมายเดียวกันกับประโยคที่แล้วเลยค่ะ Where are you
กำลังเรียนภาษาอังกฤษ
หรือเราจะใช้ประโยคนี้
เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะ
Where do you come
ว่าโป้กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่
คุณมาจากไหน มาจากประเทศอะไร มาจากที่ไหน
ได้มั่งโปว่าที่ว่าเจ็ดอย่างที่ล้มละลาย หนึ่ง
หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ รถ ธนาคาร
เล่นติ๊กต็อกปัญญาไหม
เออ ปัญญา ให้เห็นจริงนะ ตามใจเลย เกี่ยวกับธรรมะมันเป็นของจริงไปใหญ่ เกิดแก่เจ็บตายแบบนี้ เออ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของตัวของตน เออ อะไรเนี่ยก็เรียกธรรมะ ให้เห็นว่าเป็นของจริงไม่ใช่ทองนะว่า ให้เราว่าจริงปะนั้นความจริงมันอยู่แต่ตรงนั้น
โอ้ นี่ติดไวไฟแล้วแหละที่อะไร เปิดดูสิจ๊ะ นี่ เปิดเลยเร็ว มันคือ Samsung Tab A7 จ้ะ นี่ เซอร์ไพรส์จ้ะ พี่ชายเอาไว้ดูคลิปนะจ๊ะ หนังตะลุงมโนราและดูมวยจ้า เซอร์ไพรส์ชายนะจ๊ะ เก้าเก๋แล้วจ้า
ก่อนนะ แล้วเธอก็โยนมาให้ฉัน เราจะ battle กัน เพลงมา
One, two, three.
เดี๋ยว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  เมื่อไหร่จะโยน แล้วก็รอรออยู่แข่ง4 วันไง
ว่าน่ากลัว
เนย100 ปีวันตีเต่าใด
ฮะ
วันตีเต่าใด100 ปี
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
วันตีเต่าใด
ได้ยินลูกได้ยินได้ตูมเนี่ย
อันใจเหลือยได้เหรอ
ลุยเลยก็ใจไม่ใช่จะอยู่ใน
อ๋อยังก็ใจมาเออ <laughs> อ๋อเต็มที่นะ เออ
กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ มันหนักหนามันช่างยากเย็น ต้องเอาความเป็นทุกข์สร้างเป็นพลัง เปลี่ยนเอาความผิดหวังเป็นกำลังใจ ต้องเอาความคิดถึงที่มีผลักดันไม่ให้ท้อใจ เก็บทุกอย่างกลับมาวางตามเดิม เอาข้าวของและรูปเธอคืนมา มาวางไว้ที่เดิมนั้น ให้ได้มองไปแล้วเหมือนไม่มีเธอ ให้มองไปแล้วเหมือนว่าเธอยังอยู่ ต่อชีวิตให้ก้าวไป ให้หายใจไปวันวัน ทุกๆการเดินทางก็ ฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆ จะดีจะได้จะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองดูเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉัน แต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหว เวลาที่เธออยู่กับฉัน แม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ กว่าจะผ่านจากวันเดือนเป็นปี ฉันเพิ่งรู้ว่าทุกวินาที มันเชื่องช้าเมื่อขาดเธอ แต่ก็ทำให้ฉันได้คิดทบทวน สิ่งดีๆที่ได้ทำตอนเธออยู่ ช่วงเวลาที่แสนดี ที่ไม่มีทางคืนมา ทุกๆการเดินทางของฉัน ฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆ จะดีจะได้จะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉัน แต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหว เวลาที่เธออยู่กับฉัน แม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ